โดนัลด์ทรัมป์ครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับพร้อมผู้นำโลกหลากหลายประเทศนะครับร่วมลงนามในข้อตกลงหยุดยิงฉนวนกาซานะครับขณะที่
วันนี้เจอกับ
อืม
กลุ่มฮามาสครับปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอล 20 คนกลับคืนสู่ครอบครัวหลังถูกควบคุมตัวในฉนวนกาซานานกว่า 2 ปี การปล่อยตัวครับจะแบ่งออกเป็น 2 ชุดคือปล่อยไป 7 คนก่อนแล้วก็ ปล่อยอีก 13 คนท่ามกลางบรรยากาศแห่งความยินดีของชาวอิสราเอลที่รวมตัวรอต้อนรับขณะเดียวกันครับอิสราเอลปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์ 1,968 คนนะครับเพื่อตอบโต้โดยในจำนวนนี้มีนักโทษคดีความมั่นคง 250 คนและอีกกว่า
อืม
1,700 คนที่ถูกควบคุมตัวโดยไม่ได้ตั้งข้อหา
อืม
โดนัลด์ทรัมป์ครับเดินทางมาเยือนอิสราเอลและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากสมาชิกรัฐสภาพร้อมกล่าวสุนทรพจน์ว่าฝันร้ายอันยาวนานของชาวอิสราเอลและปาเลสไตน์ได้จบลงแล้วและถึงเวลาแห่งสันติภาพ
อืม อืม
ครับ
พร้อม เสนอให้อภัยโทษนะครับเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลหากถูกดำเนินคดีในอนาคตด้วย
อืม อืม
ด้านเนทันยาฮูครับยืนยันความมุ่งมั่นสร้างสันติภาพและชื่นชมบทบาทของทรัมป์ที่ช่วยประสานการหยุดยิงในระยะแรกทำให้ตัวประกันได้รับการปล่อยตัว หลังเสร็จสิ้นภารกิจในอิสราเอลครับทรัมป์เดินทางต่อไปยังเมืองชามเอลชีคประเทศอียิปต์เพื่อร่วมประชุมสันติภาพกาซา ร่วมกับผู้นำโลกกว่า 20 ประเทศโดยมีเป้าหมายยุติสงครามฟื้นฟูกาซาและสร้างเสถียรภาพในตะวันออกกลางข้อตกลงดังกล่าวครับเน้นย้ำการยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมากกว่า 2 ปีผ่านช่องทางการทูตเปิดประตูสู่การฟื้นฟูกาซาและย้ำแนวทางสองรัฐว่าเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่สันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาคในอนาคต
อืม
อืม
ครับ
อันนี้ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นภาพนะครับจากทำเนียบขาวเลยนะฮะ
นะ
อืมใช่นี่ภาพจากทำเนียบขาวเลยนะก็คือลงนามเรียบร้อยเลยนะครับ
ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีมากนะครับสงคราม
ครับผม ใช่ไปเรื่อง
ไม่ใช่เรื่องดีเลยไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากที่ไหน
ใช่
ใช่
ก็ตามนะครับ
อืมไม่
อืม
ว่าจะฝั่งไหนก็ได้รับผลกระทบกันทั้งนั้นนะฮะถ้ามีสงคราม
ครับ
อืม
ใช่ครับ
นะฮะแต่
มันจะมีความสูญเสียอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะ
เออแต่
ฉะนั้นก็เรื่องราวของการหยุดยิงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่อยู่ที่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะ
อืม
สามารถเคลียร์กันโดยใช้วิธีการโดยสันติเนี่ยอย่างไรต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม ครับผม
ผม